ไหว้พระแล้วแล้วค่ะพี่น้อง ชึบชึบชึบโอ้ เยอะแยะ เดี๋ยวก่อน
หาเบาแม็กบอดแม็กบ่ายพาเด้อมื้อ
สาธุสา
สองมือแล้วเด้อ
สองมือแล้วครับ
ไหว้พระสองมื้อแล้วว่าซั่นสาธุ สาธุปาด
วันพระค่ะ
มื้อนี้วันพระติ
วันนี้วันพระ
วันพระ
แหม
จ้า
มันบ่เป็นสิ่งที่แปลกเลย
เออ
มันเป็นเรื่องธรรมดา
เออ
ธรรมดา
เป็นเรื่องธรรมดาหลีกเลี่ยงแสงเทียนก่อน
เป็นอะไรเกาะ เป็นหยังเกาะ
ฮะ
เป็นหยังเกาะ
ไอ
เป็นหมอลำบ่
โอ้ปัจจุบัน
เป็นตัวกะโหลกกะลา
เอ อ
บ่แม่นเว้ากับพี่นางแหมว่าเป็นหยังเกาะ
อ๋อ พี่นาง
อืม
อา มื้อนี้อาไปหาหมอ หมอแทงดากอีหล่า
อ่า
อืม
จักเข็ม
เข็มหนึ่งบ่กล้าเบิ้นพอสองเข็มดอก เจ็บ เจ็บหายเจ็บขา
เปิ้นบ่ได้ดอกเจ็บพะนะ
แต่ว่ามันเจ็บซุมื้อนี้มันเจ็บง่ายเดะเนาะค่ะ
เออ
มันดันยาเข้าจั่งซี้นะ
อืม
ปวด
ว่ามันแล้วแต่มือหมอ
มันก็
บ่ได้มันหยังเดะ
ให้ยามันฉีดให้ยามันกินพร้อม
พากันไอเสียงกันอยู่แต่พื้แต่พื้
บางหมออั่น หมอบางหมอน่ะเขา เขาฮอดบ่รู้จักว่า อั่น ฉีดให้เรา จักว่าแล้วแต่หึง
แต่ว่าบัดแล้วแล้ว อั่น คือจั่งเราฉีดมาแล้วมื้อหนึ่งสองมื้อจั่งซี้ อั่น เจ็บเดะจ้าบัดนี้
แม่น
จั่งซี้ก็มีนะ
เจ็บรอยมือรอยเข็ม
บ่อันขั้นตอนฉีดแล้วเราเก่งนะมันสิปวดกล้ามเนื้อว่าซั่นว่า
แม่นบ่
บ่เก่งก็บ่ได้เพราะว่าย้านเข็ม
บ้า ผู้ใดบ่เก่ง
จนไห้พู้นแหล้ว
ฉีดมาแล้วถือถือลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งใครเนาะ
โอ
หมอเพิ่น้แทงเข้าอยู่ติ
ย เข็มรุ่นใดติ
อัน
เข็มหยัง
มันบ่ได้เบิ่งแหล้วจักแทงเข้าบ่แทงเข้ามันดังปุดคนหนึ่ง
เออ บ่แม่นเสียงเข็มหักติพ่อ
เสียงเข็ม เข็มแทงเข้าดังปุดพะนะ
อาเพิ่นไปฉีดยามาพี่น้องมื้อนี้เพิ่นได้มาซอยพี่นาง
ดังปุดมันหนึ่ง
เออมาซอพี่นางว่าหมอเพิ่นถูก
อา
เพิ่น เพิ่นก็กะเอาติว่าหม้องนี้ล่ะติ
หมอ
เออ
หม้องนี้ล่ะ
เออ
เส้นหม้องนี้ล่ะติ
เออ
เออ
เพิ่นก็กะเอา
มันจี้หาก็บ่พอแล้วนั่นนะ
ก็ต้องแทงไปก็ล้มบัวลงไปเลยแหล้วเข็ม
บ่หมอจั่งใดจั่งกล้าแทงให้แหมเพิ่นคือบ่ย้านเข็มพะนะบัดนี้
อือ
เออ ของขลังเดะนี่แหม
โอ้ยปานซุ่มขังไก่น้อยไปแล้ว
มันไคแหน่บ่คะนี่
ไปกว่าเก่า
จักมีแต่อยากนอน
อ๋อ
เลยเฝ้าแจ้งตัวแล้วแล้วแจ้งหน้าแล้วแล้ว
เอาบ่แม่นเขา
เออ
เฝ้ามาหาอ้าย
ฉีดยาสลบไปติ
เอ้า ฟังเลาว่าดูฟ้าวแต่งตัวแล้วแล้วฟ้าวใส่หน้าแล้วแล้ว
อะ
เพิ่นให้ยามากินบ่ล่ะ
จบหน้าแล้ว ให้มากินสามสี
สามสิบ
สามสี่
อิหยังสามสี
เขาบอกว่าสีใด
ยาสามสี
โอ้ยาสามสีมีสีใดแหน่
กินตอนใดวะนี่วะ
สีสีส้มสีแดง สีเหลือง
อา
สามสี
โอ
ระบาดเพิ่นตื้มให้อีกขวดหนึ่งเพิ่นว่าอันขวดนี่บ่เอายาบ่เอาเงินเด้อพ่อว่าซั่น
้ เออ
อืม
ให้กินฟรีบ่
นี่มันไล่ใส่กัน <laughs> หมดแล้วนี่
ใส่ใส่แล้วแต่ว่าบอกว่าฟรีซื้อ
เออ
เออ ให้เกียรติเราก็สิว่าย้านหาเที่ยอั่นผู้เฒ่าดีใจเนาะ
เออ
เออ
ก็สิว่า
ผู้ใดพาไปหาหมอน่ะ
อั่นเพิ่นชื่อว่าเพิ่นเป็นหมอคือกันเดะผู้นี้
เต้
ผู้หญิงหมอผู้หญิงปิกรถ
เออ
อั่น ปิกอัปสีดำ
แต่ว่าอั่นเพิ่นรักษาเจ้าบ่กุ้มเลยเอาเจ้าไปให้ผู้อื่นรักษาติ
เพิ่นหมอเพิ่นเพิ่นเพิ่นชื่อว่าหยังน้อหมอ
เพิ่นเป็นหมอคนละประเภทหรือเปล่า
บ่ประเทศไทยเรานี่ล่ะ
บ่พี่
ประเภทบ่แม่นประเทศเพิ่นอาจสิรักษาโรคอันอื่นที่พ่อบ่ได้เป็นน่ะแหม
ฮะ อั่นบ่เพิ่นบ่เปิดคลินิกนะ
ไอ้ปอนว่าบ่แม่นเพิ่นเป็นสัตวแพทย์บ่พะนะ
บ่เพิ่นบ่ได้พาไปโรงฆ่าสัตว์เนาะ
โอ้
พาไปคลินิก
เออ เอาบัดนี้ให้ส่วงให้เซา
อั่น ชื่อว่าหมอหยังน้อลืมว่างหั้นคิดพ้ออยู่
ให้เสียงหวงบัดนี้เซาเสียงทองออก
เมื่อคืนนี่เสียงต้องออกเบิดทุกคนเอาโลดโอ้ยเมื่อคืนเบิดคืนไว้เซาบ่ได้ก็บ่เซา
ออกซุคน ไอ ว่าไอเบิดคืนสอดแจ้งเอาโลด
อืมเนาะ
นี่กันพอยัง
บ่อัน กินขนมน่ะอีอามเอาให้ขนมมันอิหยังก่อนทองม้วนอันน้อยๆแหม
นี่ โอ๊ย
แซ่บหลายเพิ่นก็นำเอานำเอาบัดนี้เพิ่นไอบัดเนี่ย
มันเป็นบักพร้าวตั่ว
สมัครแล้วบัดนี้ไอไอบ่เซาแหมเราเป็นเลยตกยามคืนมา
เออ อ๋อนี่ล่ะพี่น้อง
มื้อนี้สิลองว่ายานี่มันสิให้ผลให้แท้ผลแท้บ่ บ่เพราะว่าบอกหมอว่า มันเป็นเสลดติดคออาการหนักหันจะหันหันใจยากเสลดติดคอไอไอแล้วมันก็เพิงเบิบเพิงเบิบแล้วมันสิเป็นวินไปเลย
อา เออ
อีหยัง
เออ
ว่ายาที่มีฮะ
เออ
ไออีหยังคือสิเพิ่ง
ไอแล้วมันคือจั่งหัวเรานี่เพิงเบิบเพิงเบิบคือยากคือยาก
เลาเมื่อย
บาดเลยซื้อข้าวเหนียวบักม่วงมากินว่าสิกินลองเบิ่งแล้วมันสิแก้มันสิขัดกันบ่กับยาซั้นเดะ
อืม
เออ มันสิไปขัดกันหยัง
มันสิแซ่บ เอ้า บักพร้าวเนาะ
อ๋อ
อ๋อกะทิ นั่นเด้
อั่นคอเรานี่ เขาบ่อยากให้กินมันน่ะนะ
แม่น
เราก็บ่กินต้องเราบ่ต้องกินมันเรากินบักพร้าว
อ
โอ
อืมกินบักพร้าว
๊ยมันก็
า
ลงไปกินกะทิ
อันเดียวกันเนาะนั่น
อา
นะ กินกะทิที่เขามูนใส่ข้าวเราบ่ได้กินสดสดเนาะ
เออ มันก็บ่เซาง่ายแหล้วว่าจั่งซั้น
เพราะว่ามันเป็นกะทิสุกแล้วเราบ่กินกะทิสดเรากินกะทิสุก
เออ โอ๊ย สูตร สูตรนี้นี่หายแท้ หายเป็นปลิดทิ้งมันเถาะ เอ้ย เอาเอาให้ส่วงให้เซาไวไวผู้ใดก็ได้ หายดีไวไวค่ะ
ดีครับ.